สวัสดีครับ สมาชิก มาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิด ราศีพฤษภนะครับ ดวงชะตาชีวิตของท่าน ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับซึ่งใน คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ในเดือนมกราคมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่ดวงชะตาชีวิตของท่านที่ เกิดในแต่ละราศีช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ผ่านพ้นไปนะครับผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางทัศนะกับท่านสมาชิกท่านผู้ชม มาเรื่อยนะครับ ในคลิปนี้จะวิเคราะห์ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะครับ หรือราศีเดือนพฤษภาคมใน ปีใหม่ครับหลังจาก ผ่านพ้นปี หกสาม ไปเข้าปี หกสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไรก็มาดูการ วิเคราะห์การวิจารณ์ว่าดวงชะตาชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าเดือนแรกของ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นเช่นไรก็มาดูวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับว่า ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะครับในช่วง เดือนมกราคมนะครับ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวที่ โคจรเคลื่อนย้ายมาสัมพันธ์ ทับลัคนาเกิดของท่านอยู่ นะครับก็มีดาวราหูครับ ดาวราหู ย้ายจากราศีเมถุนมาเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เมื่อดาวราหูโคจรเข้ามาสถิตทับลัคนาเกิด ใน ดวงชะตาชีวิตของท่านผู้ใดก็ตามครับ ก็ย่อมมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับชีวิตพอสมควรครับ ให้ความสุข ไม่มากเท่ากับให้ความทุกข์นะครับคือให้ ดาวราหูนี้เป็นดาวอิทธิพลของความมืดมนเข้ามาครอบคลุมในดวงชะตาชีวิตของแต่ละท่านนะครับที่คนดาวราหูเข้าครับ ตามสถิติที่ผมได้ คำนวณวิเคราะห์วิจารณ์ ได้ ดูดวงดาวดวงนี้มาครับก็ถือว่า ให้โทษมากกว่าให้คุณนะครับว่าดาวนี้ดวงนี้ครับถ้าอยู่ใน คนดาวราหูเข้าก็คือความมืดมนเข้ามาครอบคลุมชีวิตมาปกคลุมชีวิตให้ มีอุปสรรคเกิดขึ้นไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยพบ ความแสงสว่างในชีวิตเท่าที่ควรนะครับในช่วงนี้ครับท่านที่เกิดในราศีพฤษภก็ ต้องระวังพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ชีวิตความเป็นอยู่ในประจำวันครับเรื่องโชคลาภก็ตามครับเรื่องการเงินการทองก็ตามครับเรื่องสุขภาพก็ดีครับมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับตัวของท่านพอสมควรนะครับท่านที่เกิดในราศีพฤษภครับ ในตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมาครับท่านก็ต้องสังเกตดูตัวท่านนะครับว่า ดาวราหูโคจรเข้ามาต้องลัคนาเกิดนี้มีอุปสรรคเช่นไรบ้างนะครับ เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้ความสุขความราบรื่นความสมหวังมันย่อมมีปัญหากับชีวิตพอสมควรนะครับ อยู่ที่ตัวของท่านสมาชิกแต่ละคนแต่ละท่านนะครับถ้า คนเรามีสติมีความนึกคิดตึกตอง ที่ดีแล้วก็ อุปสรรคย่อม เกิดขึ้นน้อยครับหรือว่าผลกระทบ ก็ย่อมน้อยครับอยู่ที่ตัวของแต่ละท่านครับถ้า คนดาวราดาวราหูเข้านี้ท่าน ไม่คิดการทำอะไรเลยก็ปล่อยให้ตามเป็นไปตามอิทธิพลของดวงดาวที่จะทำให้ เราเลื่อนลอยไปตามดวงดาวนั้นท่านก็ย่อมเป็นผลเสียนะครับถ้าท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนี้นะครับถ้าดวงชะตาชีวิตของท่านอยู่ในราศีพฤษภก็ท่านก็ต้องสังเกตดูในช่วงตั้งแต่ดาวราหูเข้ามาครับ ดาวราหูเข้ามาเมื่อวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระยะสามเดือนนะครับสามเดือนนี้เป็นเช่นไรดวงชะตาชีวิตมีความราบรื่นมีความสุขมีความโชคดีหรือไม่ครับนี่คือคนที่ดาวราหูเข้าครับ โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องระวังครับในช่วงนี้ครับเพราะดาวราหูนี่ มีทั้งให้คุณทั้งให้โทษครับในช่วงนี้แต่ว่าให้คุณ หรือว่าน้อยกว่านะครับให้โทษมากกว่านะครับนี่คือดาวราหูครับสมาชิกที่คนดาวราหูเข้าก็ต้องระวังตนเองให้มากครับ เพราะดาวราหูนี้ สถิตอยู่ในแต่ละราศีครับโคจรย้ายเข้าไปทับลัคนาเกิดอยู่ในราศีใด ก็ราศีนั้นก็จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นตลอดนะครับไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยสุขสมหวังระยะหนึ่งปีกับหกเดือนนะครับ หนึ่งปีกับหกเดือนถึงจะโคจรย้ายไปในราศีใหม่ครับนี่คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทองก็ตามครับช่วงนี้ การเงินการทองการค่าใช้จ่ายต่างๆเริ่มมีปัญหาเริ่มมีอุปสรรคเกิดขึ้นครับ เริ่มมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นเพราะดาวราหูอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ ในเรือนของดาวศุกร์ราหูดาวศุกร์ดาวศุกร์ดูทรัพย์ครับแต่ว่าในช่วงเดือนมกราคมนะครับก็จะเป็นผลดีกับดวงของท่านพอสมควรนะครับมกราคมเพราะดาวศุกร์นี้มาอยู่ในเรือน ฝั่งตรงข้ามกันนะครับก็คือเล็งดาวราหู เล็งดาวราหูมีทั้งคุณมีทั้งโทษนะครับมีทั้งคุณมีทั้งโทษให้ ให้คุณให้โทษนะครับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นจริงนะครับแต่ทั้งคุณทั้งโทษก็พอสมควรนะครับท่านที่เกิดใน ราศีพฤษภครับเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องอาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรครับได้มาก็ รักษาไม่อยู่ครับได้มาก็หมดจับจ่ายใช้สอยหมดไปเพราะดาวราหูนี้ถ้าตาม หลักของโหราศาสตร์แล้วเป็นดวงดาวที่ทำให้คนลุ่มหลงงมงายติดบ่วงในอบายต่างๆทั้งหลายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับ ติดบ่วงในอบายถ้าเป็นคนนักดื่มนักกินนักเที่ยวก็จะอยู่ใน สารวนของเกี่ยวกับการดื่มการเที่ยวกัน การสังสรรค์สนเสฮาอยู่ตลอดครับเพราะช่วงนี้ครับ คนดาวราหูเข้าในช่วงเดือนมกราคมดาวศุกร์เล็งอยู่ จะมีปัญหาชีวิตกับครอบครัวพอสมควรครับ มีปัญหาเรื่องชีวิตครอบครัวพอสมควรคนที่มี ครอบครัวอยู่แล้วต้องระวังนะครับต้องระวังครับปัญหาครอบครัวแตกนะครับครอบครัวแตกถ้าคนไม่มีครอบครัวก็จะได้มีคู่ครองได้คู่แบบฉับพลันกระทันหันอันนี้คือส่วนหนึ่งครับ อยู่ที่จะดีหรือไม่ดีถูกชะตากันหรือไม่ถูกชะตากันก็ไปอีกส่วนหนึ่งครับกัน นี่คือดาวราหูโคจรเข้ามาใน ทับลัคนาเกิดและมีดาวศุกร์เล็งลัคนาเกิดนะครับช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ถือว่า ความวุ่นวายเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านพอสมควรในเดือนมกราคมส่วนเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานก็ย่อมมีอุปสรรคเกิดขึ้นเช่นเดียวครับหน้าที่การงานครับเรื่องลาภะโชคลาภ ลาภลอยบังเกิดขึ้นหรือไม่ลาภลอยบังเกิดขึ้นก็ถือว่าในช่วง เดือนมกราคมถือว่าโดดเด่นดีพอสมควรนะครับโชคลาภลอยนะครับโชคลาภลอยที่จะบังเกิดขึ้นนะครับกับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศี พฤษภนะครับ นี่เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์โดยรวมๆในราศีพฤษภนะครับที่เกิดในท่านสมาชิกที่เกิดราศีพฤษภครับ มาดูทักษะวันเกิดประกอบครับ ทักษะวันเกิดประกอบทักษะกำเนิดของท่านที่เกิดในแต่ละวันนะครับตั้งแต่วัน ไล่ตั้งแต่วันอาทิตย์ครับเลขหนึ่งนี่หมายถึงวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ เป็นบริวารครับอาทิตย์เป็นบริวารบริวารอยู่ในตำแหน่งไหนของ อ่าลัคนาเกิดขึ้นบริวารอยู่ในตำแหน่งของตกมรณะ บริวารตกมรณะในที่นี้คือ เกณฑ์ที่ท่านจะเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของนะครับก็มีมากพอสมควรครับ บริวารตกมรณะคือมีการสูญเสียครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทองก็ดีครับเรื่องการเงินการทองก็ดีเรื่อง สิ่งต่างๆที่ท่านใช้ประจำวันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เครื่องประดับตกแต่งนะครับเรื่องเครื่องประดับตกแต่งหมายถึงว่า ช่วงนี้นะครับช่วงนี้เดือน มกราคมนะครับเพราะว่าเกณฑ์ติดลบนะครับเกณฑ์ติดลบ เงินทองก็ดีครับเกณฑ์ติดลบครับเพราะว่าดาวศุกร์นี้เป็นดาวกาลิกดีเล็งลัคนาเกิด ดวงติดลบเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องนะเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับช่วงนี้บริวารตกมรณะบริวารตกมรณะ มีเครื่องอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรต่างๆนะครับต้องระวังครับ มีเกณฑ์ที่จะต้องนำสินทรัพย์สินสมบัติของท่านไปจำนองจำนำพอสมควรนะครับช่วงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทองก็ดีครับเรื่อง เครื่องใช้เครื่องสอยที่ท่านจะให้เป็นชีวิตประจำวันเกณฑ์ เกณฑ์เกณฑ์หรือว่าเกณฑ์ของดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องนำไปจำนองจำนำหรือว่าถ่ายเทขายออกไปหรือว่าสูญหายนะครับสูญหายส่งที่ต่างๆครับ สิ่งของเครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายสูญหายต้องระวังด้วยนะครับในช่วงนี้ครับเดือนมกราคมครับบริวาร บริวารตกมรณะไม่ดีครับบริวารอายุสุขภาพครับ ดาวจันทร์เป็นดาวอายุสุขภาพอยู่ในตำแหน่งของดาวดีครับดาวจันทร์ครับในช่วง วันที่หนึ่งวันที่สองสุขภาพถือว่าราบรื่นดีครับไม่มีอุปสรรคอะไรครับวันอายุเดช ดาวเดชครับดาวอังคารคือเดชตกวินาศครับเดชตกวินาศคือดาวอังคารครับ ดาวเดชตกวินาศในที่นี้ต้องระวังถูกคนใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องถูกกลั่นแกล้งนะครับต้องระวังนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ดาวเดชเสียครับพลังอำนาจวาสนาดวงนี้ช่วงนี้ครับดาวเสียครับ อยู่ๆก็มีเรื่องมีราวขึ้นมานะครับทำให้ท่าน มีปัญหาพอสมควรการดำเนินชีวิตครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีในที่นี้ตกเรือนสุภะดาวพุธตกเรือนสุภะดาวสีความสำเร็จความราบรื่นถือว่า ถือว่าส่งส่งผลดีครับดาวสีนะครับแต่ว่ามีปัญหาอยู่ที่ความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควรนะครับในที่นี้ครับวันอายุเดชสี ดาวมูละดาวมูละในที่นี้คือเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือไม่มีเกณฑ์โยกย้ายไม่มีครับดาวมูละครับยังตรงกับนิ่งครับ อุตสาหะ ดาวอุตสาหะ ดาวอุตสาหะในที่ดาวพฤหัสเป็นดาวอุตสาหะวริยะนะครับดาวอุตสาหะวริยะในช่วงนี้นะครับดาวอุตสาหะก็ถือว่ายังทรงตัวดีอยู่ครับดาวอุตสาหะหน้าที่การงานนะครับถือว่ายังทรงตัวอยู่สถานที่เดิมๆอยู่นะครับอุตสาหะครับส่วนดาวมนตรีครับดาวราหูเป็นดาวมนตรีจะมีคนอุปถัมภ์ความจนช่วยเหลือก็คุณถือว่ายังส่งผลดีอยู่นะครับส่วนเรื่องของดาวกาลิกินีครับดาวศุกร์กาลีในที่นี้คือส่งผลอยู่ในส่วนของดาวคู่หุ้นส่วนมีปัญหาชีวิตครอบครัวนะครับต้องระวังครับ มีปัญหาเรื่องชีวิตครอบครัวหรือมีปัญหา รักสามเศร้าแทรกขึ้นมานะครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับท่านที่เกิดในราศี พฤษภนะครับต้องระวังนะครับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วต้องระวังปัญหาเรื่องชีวิตครอบครัวแตกแยกนะครับคนที่ยังไม่มีคู่ ได้คู่แบบฉับพลันนะครับได้คู่แบบฉับพลันเกณฑ์ที่จะได้พบปะคู่แบบฉับพลันก็มีมากที่สุดนะครับในช่วง เดือนมกราคมครับนี่เป็นคือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์ครับ จันทร์เป็นบริวารจันทร์อยู่ในตำแหน่งของสาชะบริวารเดินดีครับบริวารเพื่อนสาชะหรือว่าเพื่อนดีครับมีปัญหาไม่มีปัญหาอุปสรรคครับ บริวารดีครับบริวารอายุสุขภาพมีปัญหาสุขภาพนะครับ ดาวยุตกวินาศครับดาวยุตกวินาศมีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยครับ ในช่วงนี้ครับมีปัญหาภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานในร่างกายไม่ค่อยดีครับ มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับมีสภาวะช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงครับอากาศเปลี่ยนแปลงเข้าฤดูยังอยู่ในหน้าหนาวครับหรือต้องระวังเรื่องสภาวะโรคภัยไข้เจ็บที่ยังเป็นอยู่นะครับโรคโควิดก็ต้องระวังนะครับสมาชิกที่เกิดในวันจันทร์ครับภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานของท่านไม่ค่อยสู้จะดีในช่วงนี้ครับก็ต้องระวังพอสมควรครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชตำแหน่งดี ดาวเดชพลังอำนาจก็ถือว่ายังดีอยู่ครับในช่วงนี้ครับไม่มีปัญหาครับเดือนสีส่วนดาวสีตกสุภะนะครับดาวเสาร์เป็นดาวสีตกเป็นสุภะมีความสุขมีความ happy ดีพอสมควรครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยไม่มีครับในช่วงนี้ครับยังสงบนิ่งครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานครับหน้าที่การงานถือว่าราบรื่นดีอยู่นะครับหน้าที่การงานของท่านนะครับมีราบรื่นดีครับดาวราหูตก ดาวราหูเป็นดาวอุตสาหะดาวกัมมะโคจรทับลัคนาเกิดถือว่าราบรื่นดีครับอุตสาหะนะส่วนดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีครับ ดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีศุกร์เป็นมนตรีในที่นี้คือมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับคูณส่วนช่วยเหลือ ถือว่าดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดในวันจันทร์ราบรื่นดีนะครับส่วนดาว อาทิตย์เป็นดาวกาลิกินีตกมรณะไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับในช่วงนี้ครับ สรุปโดยรวมนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับถือว่าราบรื่นมีความสุขมีความ happy ครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างเดียวครับ มีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเดียวนะครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องถือว่าโดดเด่นดีพอสมควรนะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันอังคารครับอังคารเป็นบริวารบริวารตกมรณะตกวินาศครับในที่นี้บริวารตกวินาศเกณฑ์ที่จะต้องเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองมีมากพอสมควรนะครับบริวารเข้าของเสียหายนะครับในช่วงนี้มีการซ่อมแซมบำรุงมีการอ่าแล้วมีการซ่อมแซมหรือว่าของเข้าของที่ใช้อยู่ประจำวันมีโอกาสที่จะสูญเสียนะครับวันอายุสุขภาพไม่มีปัญหาครับดาวอายุดีครับไม่มีปัญหาครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีครับวันอายุ เดช ดาวเดชดาวเสาร์คือดาวเดชตกสุภาพคือว่าตำแหน่งอำนาจดวงชะตาชีวิตเดชพลังอำนาจดีอยู่ครับไม่มีปัญหาครับในช่วงนี้ครับเดชสีส่วนดาวสีดาวพฤหัสเป็นดาวสีมีผู้หลักผู้ใหญ่ประจำความจนถือว่ามีความสุขดีนะครับในช่วงนี้ครับ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละหลักทรัพย์หลักฐานเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยไม่มีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยครับในช่วงนี้ครับถือว่าเดินดีครับ บริวาร อายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานก็ดีครับหน้าที่การงานตำแหน่งที่การงานส่งผลดีนะครับไม่มีปัญหาครับอุตสาหะมนตรี ดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรีคน ช่วงนี้ต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าพึ่งขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับส่วนดาวกาลีกินีดาวจันทร์ จะเป็นกาลีเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นกาลีกินีก็ต้องระวังครับในแค่ช่วงระยะวัน ช่วงระวะวันสองวันวันที่ หนึ่งวันที่สองวันที่สามมกราคมมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนนะครับในช่วงนี้ครับต้องระวังนะครับ กระทบกระทั่งกันนะครับในช่วงนี้ครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันต่อไปครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับพุธกลางวันพุธเป็นบริวารตกเรือนสุภะถือว่าส่งผลดีครับบริวารไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับวันอายุสุขภาพก็ดีครับสุขภาพของท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันก็ดีครับวันอายุเดชดาวพฤหัสคือเดชตกเรือนสุภะถือว่าตำแหน่งอำนาจวาสนาดีครับไม่มีปัญหาครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวราหู ดาวราหูเป็นดาวสีโคจรทับลัคนาเกิดมีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับในช่วง เดือนมกราคมนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับดาวสีครับจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภโอกาสที่ท่านจะมีโชคเป็นลาภพอสมควรนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวละพุธดาวศุกร์เป็นดาวมูละได้โชคได้ลาภหลักทรัพย์หลักฐานการเงินการทองดีนะครับในช่วงนี้ครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานแต่ช่วงนี้ครับหน้าที่การงานก็มีปัญหาครับหน้าที่การงานอุตสาหะวิริยะในช่วงนี้ครับเกิดความ ขยันหมั่นเพียรน้อยครับช่วงนี้ครับการประกอบอาชีพหน้าที่การงานช่วงนี้อาจจะส่งผลที่ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ครับถือว่ามีความคิดว่าตัวท่านเองมีความโชคดีแต่มันโชคดีไม่ตลอดครับอุตสาหะวิริยะหน้าที่การงานสิ่งที่ท่าน กระทำการสิ่งใดก็มีความขยันหมั่นเพียรอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นรักษาหน้าที่การงานของตัวเองไว้ครับจะไม่มีปัญหาครับในวันในวันข้างหน้าครับต้องระวังนะครับถือว่าเดือนมกราคมเป็นเดือนที่ท่านมีโชคไปลาภดีครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีเพื่อนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือกุลส่งผลให้ท่านมีความสุขมีความราบรื่นดีครับส่วนดาวกาลกินีคือดาวอังคาร ตกเรือนวินาศไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับนี่คือท่านที่เกิด ในวัน ในวันอังคารในวันพุธกลางวันนะครับพุธกลางวันครับนี่คือพุธกลางวันนะครับถือว่ามีความ ราบรื่นดวงชะตาชีวิตมีความโชคดีมีความแฮปปี้พอสมควรนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวาร บริวารตกเรือนสุภะก็ถือว่าส่งผลทิศทางดีครับเสียผล บริวารนะครับไม่มีเกณฑ์เสียทรัพย์เสียข้าวเสียของไม่มีครับในช่วงนี้ครับบริวารอายุสุขภาพก็ดีครับสุขภาพก็ดีไม่มีปัญหาอะไรครับสุขภาพดีครับวันอายุเดชดาวราหูเป็นเดชเดชทับลัคนาเกิดช่วงนี้ครับช่วงนี้บ้าบิ่นไปหน่อยครับต้องระวังนะครับต้องระวังหน่อยท่านที่เกิดในวันเสาร์ในวันเสาร์ครับอารมณ์รุ่มร้อนครับอารมณ์รุ่มร้อนเรียกว่าช่วงนี้ครับดาวราหูเป็นดาวเดช ก็โอกาสที่จะเดชคำว่าเดชมีพลังอำนาจในตนเองเชื่อมั่นตนเองมากเกินไป ขี่ยศยานพาหนะขับรถขับลาได้ไหนมาก็ตามระวังนะครับ ลดความเร็วลงครับช่วงนี้ครับเมาอย่าขับครับในช่วงนี้ครับคนที่เกิดในวันเสาร์ ท่านที่ชอบการเที่ยวการดื่มก็ต้องระวังนะครับระวังพอสมควรครับดาวพลังอำนาจดาวเดชมีการแข่งขันนี่คือการแข่งขันในความเร็วนี่คือไม่ลดละไม่กลัวครับต้องพลังอำนาจนะครับถือว่า เกณฑ์ที่ท่านจะมีปัญหาในบั้นปลายพอสมควรนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวศุกร์เป็นดาวสีเล็งลัคนาเกิดมีความสำเร็จมีความราบรื่นมีความโชคดีเรื่องการเงินการทองโชคดีเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้ครับถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของชีวิตครอบครัวชีวิตคู่นะครับท่านที่มีคู่ก็ช่วงนี้ครับวุ่นวายพอสมควรนะครับการเงินการทองสภาพคล่องเดือนมกราคมนี้ครับแต่เดือนถัดไปท่านจะอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับต้องระวังนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันอายุเดชศรีมูละ ดาวมูละในที่ดาวอาทิตย์เป็นดาวมูละตกมรณะมีเกณฑ์โยกย้ายมีเกณฑ์เดินทางไกลครับมีเกณฑ์เดินทางมีการท่องเที่ยวบ่อยนะครับตรงนี้ครับเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางมีการท่องเที่ยวในช่วงเดือนมกราคมนะครับหน้าที่การงานก็ถือว่าเกณฑ์เกี่ยวกับหน้าที่การงานก็มีมากพอสมควรเข้าใจตำแหน่งหน้าที่การงานโอกาสที่เป็นไปได้มีมากที่สุดนะครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะ ดาวอุตสาหะดาวจันทร์อุตสาหะอุตสาหะวิริยะก็ถือว่าส่งผลราบรื่นดีครับในช่วงนี้ตำแหน่งที่การงานดีครับอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีนะครับช่วงนี้นะครับดาวอังคารเป็นดาวมนตรีขาดที่พึ่งไร้ที่พึ่งก็ต้องระวังนะครับไร้ที่พึ่ง ขอความช่วยเหลือจากใครช่วงนี้ลำบากครับดาวมนตรีเสียครับดาวมนตรีคนอุปถัมภ์ความจนช่วยเหลือก็ลำบากพอสมควรครับณตอนนี้คือพึ่งพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับส่วนดาวกาลีคณีดาวพุธเป็นดาวกาลีตกเรือนสุภะพุธเป็นกาลีตกเรือนสุภะก็ถือว่าไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตท่านเท่าที่ควรนะครับในช่วงนี้ครับท่านที่เกิดในวันเสาร์โดยข้อเสียของท่านนะครับดาวดาวราหูนะครับเป็นดาวเด็ด กล้าได้กล้าเสียครับต้องระวังนะครับการได้กล้าเสียในที่นี้มัน ส่งผลให้ท่านดีเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมเท่านั้นนะครับเดือนเข้าเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปท่านจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับพฤหัสเป็นบริวารตกเรือนสุภะถือว่าส่งผลราบรื่นดีครับบริวารตกเรือนสุภะครับอ่าบริวารตกเรือนสุภะมีความสุขมีความแฮปปี้นี่ในการดำเนินชีวิตในช่วงเดือนมกราคมนะครับวันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับอายุครับดาวสุขภาพดีครับ วันอายุเดชส่วนดาวพุธดาวศุกร์คือดาวเดชเดชพลังอำนาจวาสนาดีครับช่วงนี้ครับถือว่าส่งผลให้ความสุขให้ความราบรื่นในชีวิตของท่านพอสมควรครับอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวสีจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือไม่ช่วงนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับเหน็ดเหนื่อยเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานพอสมควรครับวันอายุเดชสีมูละ เกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยเกินเดินทางไม่มีครับในช่วงนี้ครับมูละอุตสาหะหน้าที่การงานครับอุตสาหะหน้าที่การงานที่ดาวการงานอุตสาหะเป็นดาวอังคารดาวอังคารตกวินาศครับเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานมีมากพอสมควรนะครับช่วงนี้ครับหรือว่า ความอุตสาหะของท่านในช่วงนี้นะครับเดือนมกราคมเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้กับการดำเนินชีวิตมีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนการหรือโอกาสที่จะโยกย้ายลาออกจากตำแหน่งที่การงานมีมากพอสมควรนะครับในช่วงเดือนมกราคมครับแต่ว่ามันมีปัญหาใช่เฉพาะช่วงเดือนมกราคมนะครับต้องระวังนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันอายุเดชศรีมุละอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีดาวพุธเป็นดาวมนตรีมีคนอุปถัมภ์ความจนช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่นะครับในช่วงนี้ครับส่วนดาวกาลิคณีคือดาวเสาร์ดาวเสาร์กาลีบั่นทอนสุขภาพความ บั่นทอนความสุขในที่นี้มีปัญหากระทบกระทั่งครับถูกตำหนิติติงนะครับต้องระวังครับตำหนิติติงจากผู้หลักผู้ใหญ่จากระดับหัวหน้าอยู่ที่ดวงชะตาชีวิตท่านในช่วงในช่วงเดือนมกราคมดาวอุตสาหะมันเสียครับดาวอุตสาหะมันเสียอาจจะอยู่ที่ตัวของท่านไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานนะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงหรือถูกผู้หลักผู้ใหญ่ ตำหนิติติงเอานะครับต้องระวังด้วยนะครับสมาชิกที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางคืนครับวันราหูครับวันราหูพุธกลางคืน พุธกลางคืนราหูเป็นบริวารบริวารทับลัคนาเกิดนะครับถือว่าบริวารทับลัคนาเกิดได้โชคได้ลาภลอยบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตท่านในช่วงนี้ครับวันอายุสุขภาพดีครับดาวศุกร์เป็นดาวอายุสุขภาพดีไม่มีปัญหาเลยครับดาวอายุเดชส่วนดาวเดชดาวเดชในที่นี้ครับวันอายุ บริวารอายุเดชดาวเดชดาวอาทิตย์เป็นเดชตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ราบรื่นนะครับในช่วงนี้ครับดาวเดชเสียครับดาวเดชเสียหวังตำแหน่งที่การงาน บางตำแหน่งหน้าที่การงานก็ไม่ส่งผลให้ท่านได้รับตำแหน่งพอนะครับในช่วงเดือนมกราคมอาจจะไม่ส่งผลให้ท่านนะครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีนะครับดาวสีความสำเร็จดาวจันทร์คือดาวสีอยู่ในเรือนของสัจจะเพื่อนส่งเสริมดวงชะตาชีวิตกับพึ่งพาอาศัยได้ครับเพื่อนฝูงครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละดาวมูละในที่นี้คือเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางเกณฑ์เปลี่ยนอาชีพหน้าที่การงานมีมากที่สุดนะครับบริวารอายุนะครับบริวารอายุเดชสีมูละครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางไกลนะครับเดินทางไกลหรือเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การนั้นโดยฉับพลันมีมากที่สุดนะครับในช่วงเดือนมกราคมท่านที่เกิดพุธกลางคืนครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะ หน้าที่การงานในที่นี้อุตสาหะมนตรีกาลีหน้าที่การงานในที่นี้นะครับหน้าที่การงานในที่นี้ดาวพุธ ตกเรือนวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะความอุตสาหะวิริยะก็ถือว่าราบรื่นดีครับอุตสาหะมนตรีมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องตำแหน่งที่การงานส่วนดาวกาลีมีความขัดแย้งในผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควรนะครับมีปัญหาความขัดแย้งกันพอสมควรโอกาสที่ท่านจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานหรือ หรือว่าหน้าที่การงานที่ท่านได้ทำอยู่มีโอกาสที่จะต้องลาออกหรือโยกย้ายไปสถานที่ใหม่ก็มีมากพอสมควรนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับนี่คือ ดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ครับศุกร์เป็นบริวาร บริวารอยู่ในตำแหน่งของเรือนปัตตนิปัตตนิมีโชคมีลาภมีโชคลาภลอยนะครับบริวารได้ข้าวได้ของได้คู่ครองนะครับในช่วงนี้ครับเกณฑ์ที่จะต้องได้คู่แบบฉับพลันก็มีมากพอสมควรนะครับท่านที่เกิดในวัน ราศีในเกิดราศีพฤษภ วันศุกร์นะครับได้โชคได้ลาภพุธเป็นศุกร์เป็นบริวารตกเรือนปัตตนิได้คู่ครองนะครับ วันอายุสุขภาพมีปัญหาครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพพอสมควรนะครับต้องระวังสุขภาพของท่านนะครับ ดาวอายุเสียครับในช่วงเดือนมกราคมครับสุขภาพไม่ดีครับวันอายุเดชดาวเดชพลังอำนาจดาวจันทร์คือเดชก็ส่งผลดีครับดาวสีในที่นี้ดาวสีดาวอังคารคือดาวสีมีแต่เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองอย่างเดียวครับในช่วงนี้ครับในเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายมีมากพอสมควรครับ วันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับดาวเดินทางหรือไม่ในช่วงนี้ครับเรียกว่าสงบนิ่งอยู่ครับดาวมูละมูดาวมูละไม่เสียครับ วันบริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานก็ดีครับหน้าที่การงานรักษาระดับในที่การงานดีครับอุตสาหะมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับถือว่าส่งผลนี้ให้มีความสุขพอสมควรก็ส่วนดาวราหูนะครับดาวราหูเป็นดาวกาลกินีครับดาวกาลีโคจรทับลัคนาเกิดระวังปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับปัญหาสุขภาพใหญ่หลวงกับดวงชะตาของท่านพอสมควรครับวันอายุสุขภาพเลยครับวันอายุเดชสีนะครับเกณฑ์เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับปัญหาเรื่องสุขภาพก็ต้องควรระวังนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ครับศุกร์เป็นบริวารจริงแต่ดาวกาลกินีคือดาวราหูโคจรทับลัคนาเกิดนะครับโคจรลัคนาเกิดเกณฑ์ที่ท่านจะต้องเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับเกณฑ์ช่วงนี้ครับดาว วันอายุนะครับดาวอายุเสียครับดาวอายุเสียส่งว่าส่งผลในทางที่ไม่ดีครับสุขภาพเท่านั้นครับต้องรักษาตนเองพอสมควรครับพักผ่อนให้เพียงพอครับในช่วงนี้ครับพักผ่อนให้เพียงพอควรระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บที่มันเป็นอยู่นะครับโรคโควิด สิบเก้า ต้องระวังนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ราศี วันศุกร์ในราศีพฤษภครับในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนี่เป็นการวิเคราะห์ในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดวงชะตาชีวิตของคนท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับเริ่มต้นเดือนของท่านก็ไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อย happy เท่าที่ควรนะครับนี่คือเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีพฤษภครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเริ่มต้นพศใหม่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาชีวิตของท่านบางท่านก็อาจจะราบรื่นบางท่านก็อาจจะไม่ค่อยราบรื่นท่านที่ราบรื่นดีแล้วก็ต้อง ระมัดระวังนะครับท่านที่ไม่ราบรื่นก็ต้องหาทางที่จะแนวทางให้ดำเนินชีวิตไปได้นะครับในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับส่วนเลขเด่นตามดวงครับเลขเด่นตามดวง ดวงดาวที่โคจรอยู่ในลัคนาเกิดของท่านมีดาวราหูคือเลขแปดครับส่วนอีกดวงหนึ่งก็คือเลขหกครับอยู่ในตำแหน่งครับเลขหกครับฉะนั้น เลขมงคลกับชีวิตของท่านในช่วงเดือนมกราคมครับในเดือนมกราคมก็จะมีเลขแปดเลขหกครับจะเป็นแปดหกหกแปดครับควรที่จะเสี่ยงเป็นโชคเป็นลาภเลขตามดวงครับเลขตามดวงนี้ครับแปดหกหกแปดนะครับนี่คือเป็นเลขมงคลกับชีวิตของท่านในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ดวงให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมในทุกราศีและทุกๆเดือน ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมอีกใน ราศีต่อไปและในเดือนต่อๆไปครับขอสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนนะครับมีความสุขมีความแฮปปี้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปการประกอบอาชีพการงานสิ่งใดก็ให้มีความสำเร็จความราบรื่นความราบรื่นมีความเงินทองไหลมาเทมามีความสุขแฮปปี้ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ